ชีวิตของคนเรา ประกอบไปด้วยกายกับใจ ที่เหลือนี่ก็เป็นส่วนประกอบหรือส่วนเสริม เช่นปัจจัยสี่ มันก็เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ กายอยู่ได้ด้วยดี เครื่องนุ่มห่ม อาหาร ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคพวกนี้ มันเป็นส่วนประกอบ ที่ช่วยทำให้กายกับใจ ดำรงอยู่ได้ แต่ตัวสาระสำคัญจริงๆของชีวิตก็คือกายกับใจนี่แหละ กายกับใจนี่มันก็เป็นสองสิ่งที่ แตกต่างกันมากนะ กายเนี่ยมัน จับต้องได้ มีน้ำหนักกินเนื้อที่ส่วนใจ จับต้องไม่ได้ไม่มีน้ำหนัก แล้วก็ไม่ได้อาศัยเนื้อที่ มีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือว่าต่างก็ มีภัยหรืออันตราย เพียงแต่ว่า ภัยของกายกับภัยของใจ มันไม่เหมือนกันทีเดียวนัก ภัยของกายนี่ก็เช่นอะไรนะเช่นความหิวโหย ความหนาวความร้อนเชื้อโรค บาดบาดแผลที่เกิดจากศัสตราอาวุธของแหลม อันนี้ผู้เจ้าเรียกว่าอันตรายที่เปิดเผย ภัยของใจคืออะไรคือ ความโกรธความเกลียดความเครียดความเศร้า ความอิจฉาความพยาบาท พวกนี้พอมันเกิดขึ้น มันก็ทำร้ายจิตใจได้ เรียกว่าทำให้เกิดทุกข์ และกายกับใจนี่ มันก็มีวิธีรับมือกับ ภัยหรืออันตราย ที่เกิดขึ้นกับตัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะ แต่ที่เหมือนกันอย่างนึงคือว่า เมื่อมีภัยเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่ากายกับใจเนี่ย มันจะมีการส่งสัญญาณนะ ร่างกายเราไม่ได้มีแค่ตาหูจมูกลิ้นกาย เพื่อรับรู้ว่ามีภัยอันตราย อยู่ข้างหน้าหรืออยู่รอบตัว หรือกำลังเกิดขึ้นกับตัว เท่านั้นนะ มันยังมีมากกว่านั้นนะ ในร่างกายเราเนี่ยมันมีการส่งสัญญาณ ที่เรียกว่าหลากหลายมาก ทุกครั้งที่มี ภัยอันตรายเกิดขึ้น ไม่ได้อาศัยเพียงแค่ตาหูจมูกลิ้นกายเท่านั้น อันนั้นก็สำคัญนะแต่ว่าในร่างกายเราก็มีการส่งสัญญาณ มากมายเหลือเกิน แต่ก็จำเป็น ยกอย่างง่ายๆเวลาคนเราหิวเนี่ยหรือกระเพาะว่างเนี่ย ร่างกายส่งสัญญาณไปที่สมองนะ บอกว่า หาอาหารกินได้แล้ว จะมีการส่ง สารเคมีบางตัวบอกร่างกายบอกสมองว่ากินได้แล้ว สารเคมีที่ว่าเราเรียกว่าฮอร์โมน เกลิน มันก็ทำให้ ร่างกายไปขวนขวายหาอาหารมา ใส่ท้อง พอ อิ่มแล้ว อาหาร เต็มท้องแล้ว ร่างกายจะกินไปเรื่อยๆนะถ้าไม่มีการส่งสัญญาณไปที่สมองว่า หยุดกินได้แล้ว เรา คงนึกไม่ถึงนะว่า เมื่อท้องเนี่ยมันมีอาหาร เรียกว่าเต็มกระเพาะแล้ว ถ้าไม่มีการส่งสัญญาณไปที่สมองนะว่าให้หยุดกินนะมันก็กินไปเรื่อยๆนะ แล้วคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ เวลา กระเพาะมีอาหารเต็มเนี่ย เราจะรู้สึกอิ่ม ในความอิ่มเนี่ยนะก็เพราะว่า มีการส่งสัญญาณไปที่สมองว่าให้หยุดกินได้แล้ว เราเลยรู้สึกอิ่ม ไม่อยากจะกิน ฮอร์โมนที่ไปส่งที่เป็นตัวส่งสัญญาณสมองเรียกเลปตินนะ คนเราเวลา กระเพาะว่างมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็หิวนะ มันมีการส่งสัญญาณให้สมอง จนเราเกิดความรู้สึกหิวแล้วเราก็เลย ขวนขวายไปหาอาหารมา ถ้าเกิดว่ากระเพาะว่างแต่ว่าไม่รู้สึกหิวนี่ ก็มีปัญหานะ เพราะร่างกายมันก็จะไม่มีพลังงาน ในการทำงานได้ ไอ้ความหิวก็ดีความอิ่มก็ดีเนี่ยมันเกิดจากการที่ ร่างกายส่งสัญญาณไปที่สมอง ให้กินเมื่อท้องว่าง และอิ่มเมื่อ ท้อง มีอาหารเต็ม เวลามีเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายก็เหมือนกันนะ มันก็จะมีการส่งสัญญาณไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ออกมาทำงาน ภูมิคุ้มกันก็มีหลายหลายด่านหลายชนิด ด่านแรกคือมากินตัวเชื้อโรค กินแบบ กินทั้งตัวเลยเรียกสวาปาม หรือไม่เช่นนั้นก็ไปสู้รบกับเชื้อโรค ประเภทว่าดุเดือดมาก ถึงขนาด ระเบิดตัวเองให้เชื้อโรคมันตายไปพร้อมๆกันเลยนี่เราระเบิดพลีชีพ ถ้าไม่มีการส่งสัญญาณ ไปที่ระบบภูมิคุ้มกันนะมันก็ไม่มีการ ส่ง ภูมิคุ้มกันมาเล่นงานเชื้อโรค ร่างกายก็ยังส่งสัญญาณไปที่ สมองนะหรืออวัยวะส่วนอื่นให้เพิ่มอุณหภูมิให้ตัวร้อน เราสังเกตว่าเวลามีไข้ เวลามีเชื้อเข้าไปในร่างกายเราจะเป็นไข้ อันนี้เพราะร่างกายมีการส่งสัญญาณไป ให้กลไกพวกนี้มันทำงาน ความร้อนที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เชื้อโรคตาย ก็คงมีจำนวนที่ตายบางอีกจำนวนนึงก็ไม่ตายนะก็ต้องใช้วิธีการอื่น มีการส่งสัญญาณไปให้หลอดเลือดขยายเพื่อได้เลือดจะได้ ไหลไป บริเวณที่มีเชื้อโรคหรือบริเวณที่เจ็บป่วยหรือมีการอักเสบ ไปจากการเชื้อโรค งั้นระบบภูมิคุ้มกันร่างกายเราเนี่ย มันช่วยเราจัดการกับเชื้อโรคได้ก็เพราะว่ามันมีการส่งสัญญาณนะ ไม่ต้องเวลาหนาวเนี่ยหนาว ร่างกายเนี่ยพอ มันเจอความหนาวถึงจุดหนึ่งเนี่ย ก็ต้อง ทำอะไรสักอย่างแล้ว เช่นหนีออกจากที่นั้น ไปหาเสื้อมาห่ม จุดไฟผิง จะทำเช่นนี้ได้เนี่ยมันก็ต้องมีการส่งสัญญาณนะ สัญญาณไปที่สมอง บอกว่าหนาวแล้วหนาวแล้ว เพื่อที่เราจะไม่อยู่เฉย แต่บางที บางคน การส่งสัญญาณมันผิดพลาดนะ ร่างกายมันหนาวแล้วแต่ว่า เจ้าตัวไม่รู้สึกหนาวเท่าไหร่ พอไม่รู้สึกหนาวก็ยังไม่ขวนขวาย ทำอะไร เพื่อ ทำให้ร่างกายอบอุ่น ก็อาจเจ็บป่วยได้เหมือนกับคนที่ท้องว่างแต่ไม่รู้สึกหิวเนี่ย อันนี้ก็แย่นะ หลายคน ร่างกายมันหนาว มันต้องการความอบอุ่นแต่ว่าเจ้าตัวไม่รู้สึกหนาว หรือไม่รู้สึกหนาว ชนิดที่ควรจะหนาว ก็เลยไม่ทำอะไร ร่างกายมันก็เลยแย่เลย แต่ว่า ถ้าร่างกายเราปกติเนี่ยก็จะมีการส่งสัญญาณไปบอกว่า หนาวแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่าง อันนี้คือเหตุผลที่เรา เอาผ้ามาห่ม เอาเสื้อมาคลุมเอาเสื้อมาใส่ หรือว่า หลบไปอยู่ในที่ที่มันอุ่น ร่างกายปลอดภัยได้เพราะมีการส่งสัญญาณ ไป ตามกลไกต่างๆให้มันทำงาน เพื่อช่วยให้ ห่างไกลจากอันตราย ใจเราก็เหมือนกันนะมีการส่งสัญญาณนะ เวลามีอารมณ์ที่เป็น อารมณ์อกุศลเกิดขึ้นความโกรธความเกลียดความเครียด ความเศร้าความวิตกกังวลพวกนี้เนี่ย ถ้ามันเกาะ จู่จับหรือจู่โจมจิตใจก็ทุกข์นะ แต่ว่าใจเรามีการส่งสัญญาณ สัญญาณบอกให้ใจ ถอยห่างจากอารมณ์เหล่านั้น อย่าไปคลุกคลีเกลือกกลั้วหรืออย่าเผลอให้มันเข้ามา เล่นงานจิตใจ สัญญาณที่ว่าเนี่ย มาจากไหนมาจากสตินะ จิตเราเนี่ยมันมีสติเป็นตัวส่งสัญญาณ เพื่อให้ใจเนี่ยปลอดภัย จากสิ่งที่พระเจ้าเรียกว่าอันตรายที่ปกปิดนะ ถ้าหากว่าการส่งสัญญาณนี้บกพร่อง จิตใจของเราก็จะย่ำแย่นะ เหมือนกับทุกวันนี้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยถูกอารมณ์ต่างๆครอบงำเล่นงานจนกระทั่ง เป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคประสาท เป็นโรคเครียดจัดยืดเยื้อ พวกนี้เป็นเพราะว่าการส่งสัญญาณให้กับจิตใจเนี่ยมัน มันไม่ดีพอแล้วคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เห็นความสำคัญนะของการที่จะ ฝึกจิต หรือสร้างเหตุปัจจัยเพื่อให้มีการส่งสัญญาณมาเตือนภัยให้กับใจได้รวดเร็ว ทำยังไงนะ ถึง จะมีการส่งสัญญาณให้จิตใจเนี่ย ว่องไว รับมือกับอารมณ์พวกนี้ได้ก็คือการฝึกสตินั่นแหละ ฝึกสติ ถ้าสติทำงานได้ดีก็จะส่งสัญญาณได้ไว เหมือนกับ สัญญาณ กันไฟเนี่ย ในอาคาร สมัยใหม่ทุกวันนี้เนี่ยก็จะติดสัญญาณ ป้องกันไฟเอาไว้ สัญญาณนี่มันทำงานได้ ไวมากแล้วก็ รวดเร็วฉับไว เรียกว่าเซนซิทีฟ เพียงแค่มีควัน นะ เพียงแค่มันสัมผัสกับควันเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณแล้ว เพราะการมีควันแสดงว่ามีประกายไฟ และถ้าว่าส่งสัญญาณได้เร็วก็ การดับไฟก็เป็นเรื่องง่ายเพราะว่าไฟมันยัง ไม่ลุกลามหรือไม่รุนแรงเท่าไหร่ ในทางตรงข้ามถ้าว่าเกิดว่าปล่อยให้ไฟมันลาม ไหม้ไปมากมายแล้วสัญญาณ จึงเพิ่งทำงาน อย่างนี้ก็ อาจจะดับไฟลำบาก ใจเราฝึกได้นะ ให้มีการส่งสัญญาณ อย่างรวดเร็วเวลามี อารมณ์ที่เป็นลบอารมณ์อกุศลเกิดขึ้นในใจ มันไม่ใช่ว่าพอเกิดอารมณ์พวกนี้แล้วนี่ ความทุกข์ จะตามมาทันทีนะ ต่อเมื่อมันเข้าไปต่อเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วแล้วมัน เข้าไปครองจิตครองใจเรา หรือใจเราไปเปิดช่องให้มัน ครอบงำเนี่ยตรงนั้นแหละ จึงจะเกิดความทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่ามีการส่งเสียให้ใจเรื่อเร็วเพียงพอ การป้องกันใจไม่ให้อารมณ์พวกนี้เข้ามาเล่นงานก็ เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่อารมณ์นั้นมันก็ยัง ไม่รุนแรง เช่น แทนที่จะปล่อยให้ความโกรธลุกลามจนกลายเป็นความบ้าคลั่ง จนคุมตัวเองไม่อยู่ รับมืออารมณ์พวกนี้ไม่ได้เนี่ย ทันทีที่อารมณ์พวกนี้เนี่ยมันแค่ เป็นประกายไฟ ยังไม่ถึงขั้นโกรธโมโหรุนแรง แค่ไม่พอใจ แค่หงุดหงิด เท่านี้เนี่ยใจมันก็รู้แล้วว่า มีความผิดปกติเกิดขึ้น และสิ่งที่ใจทำเนี่ยคือก็แค่รู้มันเฉยๆแค่รู้ดูมันเฉยๆไม่ต้องทำอะไรกับมัน เพราะถ้าไปทำอะไรกับมัน ไม่ว่าจะเป็น ไหลตามมัน คล้อยตามมัน หรือว่าผลักไสมันกดข่มมัน ก็เท่ากับเป็นการ เพิ่มอำนาจให้มัน เปรียบเมื่อการ เติมเชื้อเติมฟืนให้กับ กองไฟเล็กๆมันก็ ยิ่งไหม้ใหญ่เข้าไป ยิ่งกลายเป็นกองเพลิง เพียงแค่รู้เฉยๆเนี่ย มันก็มากพอแล้ว จริงๆสัญญาณทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นกับใจหรือกับกายเนี่ย มันคือการทำให้ กายกับใจรู้นะว่ามีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกายรู้ว่า ท้องว่าง ก็ต้อง กินอาหารแล้ว เมื่อกายรู้ว่า อาหารเต็มกระเพาะแล้ว ก็หยุด เช่นเดียวกันพอใจเนี่ยมันรู้ว่ามีอารมณ์ มี ความคิดที่เป็นอกุศลเกิดขึ้น มันก็เพียงแต่วางระยะถอยห่าง ไม่เข้าไปยึด อารมณ์เหล่านั้นเพราะถ้าเข้าไปยึดอารมณ์เหล่านั้นก็คือการเปิดช่องให้ อารมณ์เหล่านั้นเข้ามา เล่นงานจิตใจ งั้นถ้าเรา ถ้าพูดอย่างนี้คือว่าการที่กายกับใจเนี่ยปลอดภัยหรือแคล้วจากอันตรายได้เพราะมันรู้มันรู้ได้เร็ว ถ้ากายรู้ว่ามีอันตราย ก็สามารถจะจัดการกับ อันตรายที่ เกิดขึ้นได้กับร่างกาย เช่นกันเช่นเดียวกันถ้าใจมันรู้นะว่ามีอันตรายเกิดขึ้น ก็จะเข้าไป จัดการกับ ภัยเหล่านั้น แต่ไม่ใช่ด้วยการไปกดข่มต่อสู้กับมันเหมือนกับภูมิคุ้มกันไปทำอะไรกับเชื้อโรค แต่ว่าแค่รู้เฉยๆไม่เปิดช่องให้อารมณ์นี้เข้ามาครอบงำจิตใจเท่านี้ ใจก็ปลอดภัยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการ รักษาใจให้ ปลอดทุกข์เนี่ยหรือปลอดภัยจากความทุกข์เนี่ย สิ่งสำคัญคือการสร้างตัวรู้หรือการ สร้าง ความสามารถในการรู้ ให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว รู้ได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าสติส่งสัญญาณบอก การปฏิบัติ ที่นี่นะหรือว่าการเจริญสติจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อให้รู้ คำว่ารู้เนี่ยสำคัญที่สุด ที่เรามาปฏิบัติกันก็เพื่อเป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่รู้ อันนี้ใฝ่รู้เนี่ยมันต่างจากความอยากรู้อยากเห็นนะ ไม่เหมือนกัน ใฝ่รู้เนี่ยคือรู้ เรื่องตัวเองเรื่องกายเรื่องใจ ไอ้อยากรู้อยากเห็นมันเป็นการอยากรู้อยากเห็น เรื่องคนอื่น เรื่องของดาราเรื่องคนดัง เรื่องของผู้ร้ายที่เกิดเป็นคดีความขึ้นมา อันนี้คนอยากรู้อยากเห็นมาก มันต่างจากความใฝ่รู้ที่พูดถึงนะใฝ่รู้เนี่ยคือรู้ เรื่องกายเรื่องใจโดยเฉพาะรู้ เวลามีอะไรเกิดขึ้นกับใจหรือมีอะไรเกิดขึ้นในใจ และใฝ่รู้ที่ว่านี่ยังมีความหมายในแง่ที่ว่า ไม่ใช่การผลักไสแล้วก็ไม่ใช่การไหลตาม คนส่วนใหญ่เนี่ยพอ พอรู้ว่ามันมีอารมณ์เกิดขึ้นเนี่ยมันอดไม่ได้ที่จะเข้าไป เล่นงานอารมณ์เหล่านั้น อันนี้เรียกว่าผลักไส หรือถ้าเกิดไม่รู้ก็ไหล ไปตามอารมณ์นั้นรวมทั้งความคิดด้วย แต่ใฝ่รู้ในที่นี้ก็คือรู้เฉยๆนะโดยที่ไม่ไปทำอะไรกับ ความทุกข์เหล่านั้น แม้แต่ความรู้สึกทุกข์คือทุกขเวทนา เช่นเจ็บปวดเมื่อยหนาวร้อนก็แค่รู้เฉยๆ เพราะถ้ารู้เฉยๆเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ไม่มีผู้รู้ ไม่มีผู้เจ็บผู้ปวดเกิดขึ้น รู้ว่าปวด มันก็ไม่มีผู้ปวดเกิดขึ้น รู้ว่าหนาวเนี่ยมันก็ไม่มีผู้หนาวเกิดขึ้น มันก็ช่วยลดความทุกข์ไปได้เยอะ พอไม่มีผู้ปวดไม่มีผู้หนาว ใจมันก็จะทุกข์น้อยลง งั้นการใฝ่รู้เนี่ยอีกความหมายคือว่าแค่รู้เฉยๆขยันรู้อย่างที่หลวงพ่อเขียนพูดอยู่เสมอขยันรู้ ขยันรู้โดยที่ไม่ไปผลักไสไม่ไปไหลตาม ไม่ไปทำอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ใจนะแต่รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับกายด้วย เช่นทุกขเวทนาก็แค่รู้เฉยๆซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าไม่รู้ ไม่รู้ใจ จนคล่องเนี่ยการที่จะรู้เวทนาก็ลำบาก ใฝ่รู้อีกความหมายนึงคือว่าใฝ่เรียนรู้นะ อะไรเกิดขึ้นก็ เรียนรู้ หาประโยชน์จากมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคนต่อว่าด่าทอ แทนที่จะทุกข์ ก็ได้รู้นะ ได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันบอกอะไรเรา ถ้าคนเราใฝ่เรียนรู้ อยู่เสมอเนี่ย มันได้ประโยชน์นะ เงินหายเจ็บป่วยก็ได้เรียนรู้ อาจจะเรียนรู้เรื่อง ความไม่เที่ยง อาจจะได้เรียนรู้เรื่อง อนัตตาไม่ใช่แค่อนิจจังอย่างเดียวรวมถึงอนัตตาด้วย หรืออาจจะได้เรียนรู้ ว่า เราต้อง ระมัดระวังมากกว่านี้ เอาความผิดพลาดเป็นครู ที่ผ่านมาเราพลาด ประมาท หรือว่าไว้วางใจ ก็เลยถูกเขาหลอกเอาเงินไป หรือเป็นเพราะไม่ดูแลรักษาร่างกายให้ดี พักผ่อนน้อยไป ก็เลยเจ็บป่วย อันนี้จะเรียกเป็นการเรียนรู้ในทางโลกก็ได้นะ เรียนรู้ในทางโลกว่าเนี่ย ที่ สูญเงินที่เจ็บป่วยนี่เพราะอะไร ก็เอาผิดเป็นครูเป็นบทเรียนแต่ที่เรียนรู้ในทางธรรมก็คือว่าโอ้ มันสอนในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาสอนเรื่องไตรลักษณ์ให้ให้กับเรา อันถ้าใฝ่รู้แบบนี้เนี่ยอะไรเกิดขึ้นกับเราก็ดีทั้งนั้น เรียกว่าได้ ได้เสมอ ไม่ว่า จะเสียไปเท่าไหร่ก็ได้เสมอได้บทเรียนได้ความรู้ได้ปัญญา อันนี้เพราะว่าใจที่ใฝ่รู้ ถ้าไม่ใฝ่รู้เนี่ยมันก็จะ เอาแต่ คร่ำครวญ โวยวายตีโพยตีพายกลด่าชะตากรรม แต่ถ้าใฝ่รู้เนี่ยแทนที่จะ คร่ำครวญนั้นมันจะใคร่ครวญไม่เหมือนกันนะ คร่ำครวญเนี่ยมีแต่ทุกข์แต่ใคร่ครวญนี่ได้ปัญญา และคนที่จะ ขยันใคร่ครวญนี่ได้คือผู้ที่ใฝ่รู้ อะไรเกิดขึ้น ก็ได้เรียนรู้อยู่เสมอ เพราะการปฏิบัติเนี่ยนะ ในเรื่องการฝึกจิตแล้วเนี่ยมันก็ หนีไม่พ้น ฝึกให้รู้ รู้อยู่เสมอ รู้อารมณ์ที่มากระทบ อารมณ์นี้หมายถึงว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะแล้วก็รู้เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นในใจ รู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วาง ขยันรู้ แม้กระทั่งถูกด่าก็ขยันรู้รู้อะไรรู้ความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นรู้ความโกรธที่เกิดขึ้น ไม่ใช่คิดหาทางตอบโต้แก้แค้น ตอนใหม่ๆก็ยังโกรธอยู่ก็ ขยันรู้ มีความกลัวเกิดขึ้นก็ ก็รู้ความกลัวที่เกิดขึ้น อันนี้ก็ทำให้เกิดความรู้สึกตัวได้เร็ว แต่ต่อไปถ้าใฝ่รู้ขยันเรียนรู้มากขึ้น เข้าใจสัจธรรมความจริง พอมีอะไรมากระทบนี่มันไม่เกิดความโกรธความเกลียดความกลัวง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว รวมทั้งความโลภด้วย อันนี้ก็ทำให้ใจนี่เป็นอิสระได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัตินะให้เรา เตือนตัวเองอยู่เสมอนะว่าให้ขยันรู้รู้รู้ ให้เป็นผู้ใฝ่รู้ให้ได้ ไม่ใช่อยากรู้อยากเห็นแล้วก็ไม่ใช่ผู้ใฝ่เสพ แล้ว การปฏิบัติมันก็จะพาเราไปสู่ ขยับจากการรู้เนื้อรู้ตัวได้ไวมาเป็นการรู้ความจริงเห็นสัจธรรมความจริง ซึ่งก็ช่วยทำให้ใจเป็นอิสระ ไม่ว่าอะไรมากระทบแต่ว่าก็ไม่กระเทือนถึงใจ คือไม่ถูกชีวิตของคนเรา